ทนายฝ้ายคะ
ค่ะ
ค่าเสียหายจากการเลิกจ้างไม่เป็นธรรมเนี่ยมันมีฐานคำนวณจากอะไรเหรอคะ
อย่างในคลิปก่อนที่เราบอกกันไปเนาะ ถ้าเป็นค่าชดเชยเนี่ยก็จะคำนวณจากฐานค่าจ้างในอัตราสุดท้ายที่ได้รับ ส่วนค่าเสียหายจากการเลิกจ้างไม่เป็นธรรมเนี่ยมันเป็นตัวเงินที่ศาลจะพิจารณาตามหลักเกณฑ์ของมาตรา สี่สิบเก้า ว่าการเลิกจ้างนั้นเป็นธรรมไหม ลูกจ้างอายุเยอะแล้วไหมจนกว่าจะไปเริ่มงานอะไรพวกนี้ที่เคยพูดไปในคลิปก่อนเนาะ ทีเนี้ยการคำนวณเงินพวกนี้ลูกจ้างก็ไม่รู้ว่าจะคำนวณจากอะไรในเมื่อมันไม่มีฐาน บางคนก็ได้รับคำแนะนำจากทนายว่าสมมุติวันนี้อายุ สี่สิบ กว่าจะไปเกษียณนะคือ หกสิบ งั้นคิดไปเลยเงินเดือนของเรา ยี่สิบ ปีฟ้องไปเลย กรณีแบบนี้ถามว่าฟ้องได้ไหม คำตอบคือฟ้องได้นะคะ เพราะว่าศาลแรงงานไม่มีค่าธรรมเนียมศาลอยู่แล้ว จะฟ้องไป ยี่สิบ ล้าน สามสิบ ล้านก็ฟ้องได้ แต่โปรดจงรู้ไว้ในใจว่ามันไม่มีทางได้ ถ้ามันมีทนายหรือใครก็ช่างมาบอกกันว่า ตอนนี้อายุ สี่สิบ ใช่ไหม คิดไปถึงเกษียณเลย หกสิบ บวกเงินเดือนไป หกสิบ ปี ง่ายๆเลย คุณรู้ได้ไงว่าคุณอยู่ถึง คุณรู้ได้ยังไงว่าบริษัทจะอยู่ถึง มันเป็นไปได้ยาก มันคือความเสียหายที่อาจจะเกิดขึ้นไม่ได้ก็ได้นะคะ แต่ทีนี้ถามว่าโดยหลักอะ ถ้าตามแนวคำพิพากษาเดิมๆเนี่ย เขาก็จะให้ปีละเดือน ปีละเดือนไม่ใช่ว่าอายุของเราที่เหลืออยู่จนถึงเกษียณนะ แต่หมายถึงระยะเวลาที่เราทำงานกับบริษัทนั้นที่เลิกจ้างเราอะ เช่นเราอาจจะอายุ ห้าสิบ แต่ทำงานที่บริษัทนั้นมัน ห้า ปี ถ้ามันเข้าข่ายของการเลิกจ้างไม่เป็นธรรมนะคะ แล้วก็ทำงานมา ห้า ปี ก็เป็นไปได้ว่า แม็กซิมัม ก็อาจจะเป็นไปได้ที่ ห้า ปี ที่ฝ้ายพูดมาเนี่ยไม่ต้องไปหานะว่ามันมีข้อกฎหมายบอกหรอว่าปีละเดือนไม่มีนะข้อกฎหมายข้อนี้ เพียงแต่มันเป็นตามแนวคำพิพากษานั่นคือมากสุด เช่นทำงานมา สิบ ปีก็อาจจะได้ สิบ เดือน นั่นคือมากสุด แต่ถามว่าถ้าเกิดนายจ้างเขามีการเยียวยาไปแล้ว หรือลูกจ้างเขาอายุยังน้อยไปเริ่มงานใหม่ได้ หรือแม้แต่นายจ้างเองเลิกจ้างมาจริงแต่เศรษฐกิจมันแย่มากๆ นายจ้างเขาผลประกอบการตกต่ำเลยจำเป็นต้องลีนองค์กรลีนพนักงานออกบางส่วน มันก็อาจจะไม่ใช่ปีละเดือนก็ได้ ทำงานมา สิบ ปีอาจจะได้ สี่ หรือ ห้า เดือนก็ได้ ดังนั้นถ้าถามว่าจะเรียกเท่าไหร่ดี ถ้าเป็นตัวฝ้าย ฝ้ายจะเรียกจากอายุการทำงาน เช่น ฝ้ายทำที่นี่มา ห้า ปี ฝ้ายอาจจะเรียกความเสียหายไปก่อนประมาณอาจจะ สิบ เดือน แต่ถ้าเกิดว่าต่อรองลงมาเหลือ ห้า เดือนเป็นฝ้าย ฝ้ายก็อาจจะรับได้แล้วก็จบไปไกล่เกลี่ยไปไม่ต้องไปรอระยะเวลาศาลพิพากษา คือพูดง่ายๆอ่ะมันต้องมีตัวเลขตั้งต้น ตัวเลขตั้งต้นมันอาจจะไม่ใช่แบบทำงาน ห้า ปีขอ ห้า เดือน ฝ้ายอาจจะตั้งมากกว่านั้น เพราะมันต้องมีการต่อรองอยู่แล้วนะคะ แต่ถ้าต่อรองเราก็คิดไว้ในใจ สมมุติเราขอไป สิบ เดือนแล้วกัน สิบ เดือนของฐานเงินเดือนเนาะ แต่เราก็ควรรู้ไว้ในใจว่าโดยแนวคำพิพากษามากสุดปีละเดือนนะ ถ้าเกิดว่ามี มีแนวเหล่านี้ไปเพื่ออะไร เพื่อที่เวลาเขาไกล่เกลี่ยค่ะ เวลามีการไกล่เกลี่ยเราจะได้มีทางถอยที่รู้ว่าเราควรจะถอยเท่าไหร่เนาะ แต่สำหรับบางคนที่บอกว่า โอ๊ย เคยมีทนายบางคนบอกว่าฟ้องได้เนี่ย สิบแปด ล้าน สิบเอ็ด ล้าน ยี่สิบ ล้าน แกหือเลยนะ <laughs> คืออย่าไปฟังเยอะ ไม่ได้บอกว่าทนายเขาไม่เก่งนะ แต่เขาอาจจะแบบฟ้องแบบอยากให้นายจ้างรู้สึกแบบกลัวก็ได้ แต่พี่บอกเลยนายจ้างทุกคนเขามีทนายเหมือนกัน เขานอกจากไม่รู้สึกกลัวแล้วนะ เขารู้สึกไม่อยากคุย มันจะทำให้การเจรจาเป็นไปได้ยากนะคะ